ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดตัวแล้ว สิงโตเดอะสตาร์ โพสต์ภาพคู่หนุ่มหล่อ พร้อมแคปชั่นให้กำลังใจ เปิดตัวแล้ว สิงโตเดอะสตาร์ โพสต์ภาพคู่หนุ่มหล่อ พร้อมแคปชั่นให้กำลังใจ ทำหลายคนสงสัย ไม่รู้ว่าเป็นการเปิดตัวหวานใจหรือเปล่า เชื่อว่าหลายคนยังคงจำหนุ่มสิงโตเดอะสตาร์ได้ เพราะช่วงนี้เขาได้หันหลังให้วงการบันเทิงไปแล้ว หนุ่มสิงโตหันไปเอาดีทางด้านราชการ ปัจจุบันเข้ารับราชการทหารอากาศ สถาบันเวชศาสตร์ การบินกองทัพอากาศ ล่าสุดก็ได้สร้างความฮือฮาได้เสมอ แม้ว่าแฟนๆ จะไม่ค่อยได้เห็นหนุ่มสิงโตเดอะสตาร์หรือสิงโตสหรัฐ หิรัญ ธนภูวดล บนหน้าจอโทรทัศน์ แต่ก็เรียกเสียงฮือฮาได้ทุกครั้งในโลกโซเชียล จะเห็นได้จากอินสตาแกรมของหนุ่มสิงโต มักจะโพสต์ภาพสุดแซ่บ โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นว่า Calm down bro Relationship and stop war friendship ขอให้สงครามสงบโดยเร็ว งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเปิดตัวหวานใจหรือเปล่า เป็นเอาว่ารอเจ้าตัวออกมาชี้แจงดีกว่าครับ ว่าหนุ่มหล่อคนนี้เป็นใครกันแน่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ